สองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองเห็นแต่โคลนตม ส่วนอีกคนสายตาแหลมคมมองเห็นเป็นแต่ดวงดาวแพรวๆ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควและเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็กดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big วัน เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็เข้ามาทักทายกัน เข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์ หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ก็เอาล่ะนะครับ วันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็ยินดีนะครับต้อนรับทุกๆท่านนะครับนะ เข้าสู่การเยี่ยมชมอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญนะครับ หากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่ก็ดี หรือว่าท่านเก่าก็ดี เมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับ หากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับ ที่ผมได้ทำไปนั้น เห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับ เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ที่สำคัญนั้นก็คืออยากให้เข้ามาช่วยกันในเรื่องของเชิดชูบูชาบารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ อ่าก็คือให้เป็นที่รู้จักกัน อ่ามากยิ่งขึ้นนะครับนะ ก็เนื่องจากว่า อ่าสาเหตุที่ผมเข้ามานั่งทำคลิปทำวิดีโอก็ต้องการที่จะนำเอาเครื่องรางนะครับของครูบาอาจารย์ก็คือในเขตภาคเหนือตอนล่างของเรานี่แหละนะครับ พยายามที่จะนำเอามา อ่าเขาเรียกว่า นำเอาความหลากหลายนะของมีดเทพศาสตราหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อนะครับนะ มาหมุนเวียนเปลี่ยนนะครับให้ท่านได้รับชมนะ อ่า ก็อย่าลืมนะครับเมื่อชมแล้วก็อย่างที่ผมได้เรียนไปก็หากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับมันดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน นะถ้าเป็นอย่างนั้นก็เข้ามาช่วยกันนะครับนะ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับกดกระดิ่งเอาไว้ นะก็เนื่องจากว่าถ้าไม่กดกระดิ่งเนี่ยเวลาผมอัปโหลดนะครับวิดีโอชุดใหม่นะ ออกไปนี่ก็จะไม่เด้งไปหาท่านนะครับนะ แต่ถ้ากดกระดิ่งแล้วนี่ก็ส่วนใหญ่ทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับเวลาผม อัปโหลดขึ้นไปนี่ก็จะเด้งไปหาท่าน นะและก็จะทำให้ท่านนั้นได้ รับการ ศึกษานะครับและก็ได้ เห็นความหลากหลายของมีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์ของเรานะครับนะ มีดที่ผมได้นำมาทำนะครับ YouTube ไม่ว่าจะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับแล้วก็จะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะ เป็นมีดหลวงพ่อกันมีดหลวงพ่อกวยแล้วก็เป็นมีดหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็พยายามที่จะนำเอาความหลากหลายครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างอย่างที่ได้เรียนไปนะครับก็หมุนเวียนเปลี่ยนมาให้ท่านได้ชมนะ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมได้เก็บแล้วก็ได้รวบรวมนะครับได้สะสมเอาไว้มากที่สุดก็เป็นวัตถุมงคลหรือว่าเป็นมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะก็เนื่องจากว่าตัวผมเองนั้น เป็นผู้ที่มีความรักมีความชอบมีความศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อเดิมค่อนข้างที่จะ ต้องบอกว่ามากเลยทีเดียวนะครับนะมากยิ่งกว่าอื่นใดว่ากันง่ายนะนั่นแหละครับจึงเป็นที่มาทำให้ผมนั้น ได้รวบรวมนะครับวัตถุมงคลนะของหลวงพ่อเอาไว้ค่อนข้างที่จะ พอสมควรนะครับนะพูดถึงมีดหลวงพ่อเดิมก็จะมี หลากหลายยุคนะครับนะก็คือท่านได้แบ่งเอาไว้นะครับ ในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นั้นก็จะเป็นสามยุคด้วยกันใหญ่ๆนะมีดยุคต้นนี่ท่านก็ได้เริ่มสร้างตั้งแต่ปีสองสี่ห้าศูนย์ไปถึงสองสี่เจ็ดศูนย์นะ อันนี้ถือว่าเป็นมีดยุคต้นนะครับ แต่จากสองสี่เจ็ดศูนย์ไปถึงสองสี่แปดศูนย์เนี่ยอันนี้จะเป็นมีดยุคกลางนะ แล้วก็จากสองสี่แปดศูนย์ไปถึงสองสี่เก้าสี่นั้นก็จะเป็นมีดยุคปลายนะครับนะ หาก เล่มไหนที่นอกเหนือกว่านี้ไปแล้วนะครับที่ผมได้กล่าวไว้ก็ถือว่าเป็นมีดที่ไม่ทันยุคของหลวงพ่อนะ อ่าเป็นมีดที่ลูกศิษย์ลูกหาทำกันขึ้นมานะครับนะ หรือภาษากัน เขาเรียกว่าทางเครื่องรางนะครับนะก็เรียกว่าเป็นของปลอมนะเป็นของเก๊ว่ากันง่ายนะ อ่าก็เรียนเอาไว้แบบนี้นะครับนะถ้าเป็นของหลวงพ่อนะก็จะมีด้วยกันสามยุคใหญ่ๆนะ เอาล่ะนะครับก็วันนี้จะไม่ใช้เวลามากนะครับนะสิ่งที่ได้วางไว้หน้ากล้องขณะนี้นะครับมีดทุกเล่มเลยก็ด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมก็จะเป็นมีดควานช้างขนาดใหญ่แล้วก็ ซ้ายมือสุดนะครับก็จะเป็นควานช้างเช่นเดียวกันเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะ แล้วก็ที่วางไว้จะเป็นด้ามงานะครับนะเป็นด้ามงาขนาดจิ๋วนะขนาดจิ๋วแล้วก็นะครับส่วนตรงที่เห็นอยู่ตรงกลางก็จะเป็นมีดพับนะครับก้นย่ามของหลวงพ่อเดิมนะแต่ก็เอามาวางให้ท่านได้ชมนะ แล้วก็จะเป็นมีดพกพาขนาดเล็กนะครับที่วางไว้ด้านหน้านะแต่วันนี้จะนำเอาก็คือเป็น มีดด้ามไม้ฝักไม้ยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมเล่มนี้นะครับที่ผมชี้อยู่นี้นะครับที่ใช้ดินสอก็คือมาชี้อยู่นี่นะ อาจจะมาเปิดให้ท่านได้ชมทั้งภายนอกและภายในนะ หลักๆในการที่จะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้นะครับก็การศึกษาและการเรียนรู้ที่ดีนั้น ผู้ที่ศึกษาและเรียนรู้จะต้องเป็นผู้ที่ฉลาดเลือกนะครับนะก็หมายความว่าควรจะเลือกสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับไปใช้งานนะ แม้กระทั่งคำพูดของผมนะครับมันมีคำไหนหรือว่าเป็นบางคำที่ผมได้พูดหลุดไปพลั้งไปอะไรต่างๆพวกนี้ครับแล้วก็ไปกระทบกระทั่งความรู้สึกดีๆของท่านนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นต้องกราบขออภัยนะครับกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ อ่าก็เรียนไปอย่างนั้นนะครับแต่จะยังไงก็ช่างเถอะนะครับนะคำพูดของผมนี่ก็ผมว่ามันสู้สิ่งที่ท่านเห็นไม่ได้นะ อ่านะครับธรรมชาติจะไม่เคยโกหกโกหกใครนะครับนะก็จะบอกความเป็นจริงกับทุกๆท่านก็คือ อ่าเสมอมาเสมอไปนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะส่วนคนพูดจะพูดให้ดีแค่ไหนอย่างไรพูดได้หมดนั่นแหละแต่พูดไปแล้วของมันไม่ใช่มันก็จะไม่มีประโยชน์อะไรนะ อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ อ่าเพราะนั้นเวลาเข้ามาศึกษาเรียนรู้นั้นก็คือต้องเป็นผู้ที่ฉลาดเลือกนะครับนำสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ไปใช้งานเท่านั้น จึงมีคำกล่าวไว้ว่าเขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลยจงมองหาสิ่งดีดีเพียงส่วนเดียว และอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ยเหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะประมาณนี้เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นในทุกคลิปทุกวิดีโอก็คือ ผมจะไม่ได้มาเขาเรียกว่าอย่าถือว่ามาสอนกันนะครับแต่ต้องการที่จะนำเอาเครื่องรางของครูบาอาจารย์นั้นมาให้ท่านได้ชมด้วยสายตาอันแหลมคมของท่านเองนะ เพียงแต่ว่าชมแล้วนะครับมันติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็ ยกหูมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับก็เรียกว่าในถามเข้ามาได้เลยนะทุกๆคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอน ยกเว้นคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับก็ขออนุญาตเอาไว้ในทุกคลิปทุกวิดีโอนะก็ขออนุญาตจะไม่ตอบก็คือนั้นก็จะเป็นเรื่องของเก๊แท้นะ อ่าอันนี้ก็ไม่ต้องถามเข้ามานะครับนะ อ่าทำไมถึงต้องไม่ให้ถามเข้ามาก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามและเป็นคำตอบดูมันจะดีนะ แต่เมื่อตอบไปแล้วมันจะเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับนะ แล้วก็ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นมันเป็นคำถามและเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคน และคนที่ถูกทำลายคนแรกก็ไม่ใช่ใครก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานั่นแหละนะหรือว่าตัวท่านเองนั่นแหละที่ถามเข้ามานะครับนะ อาเมื่อไม่ถามแล้วจะทราบได้ยังไงอาจารย์ Nakarin นะครับนะก็ตรงตรงนี้แหละครับนะตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะ สาเหตุที่เข้ามานั่งทำคลิปทำวิดีโอนะครับที่มาวางนะครับที่มา เอามีดหลากหลายยุคหลากหลายสมัยของหลวงพ่อเดิมมาวางให้ท่านได้ชมเนี่ยก็เนื่องจากว่าต้องการให้ท่านเข้าไปเยี่ยมชมใน ช่องทางวิดีโอนะครับนะและที่สำคัญนอกจากเป็นวิดีโอของผมแล้วผมก็เห็นมีหลากหลายท่านมีหลากหลายครูบาอาจารย์นะ ที่นำเอาเครื่องรางแล้วมีดดีๆนะครับนะเข้ามา ทำคลิปทำวิดีโอนะครับนะผมเรียนท่านตรงๆว่ามีดที่จะมาทำคลิปทำวิดีโอนั้นก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ชั้นครูนะครับนะเป็นมีดที่ได้ผ่านการคัดเลือกผ่านการคัดกรองมาจากประสบการณ์ตรง ของ ผมมาเป็นอย่างดีหรือของแต่ละท่านมาเป็นอย่างดีนะ อ่านะครับนะเพราะฉะนั้นก็ที่เหลืออยู่ที่ตัวท่านนั่นแหละว่าท่านจะมองเห็นและเป็นยังไงนะ อ่าส่วนใหญ่นี่คนที่ใช่ก็มักจะเห็นในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เห็นนะครับส่วนคนที่ไม่ใช่ก็มองให้ตายก็ไม่เห็นอะไรหรอกนะครับเห็นแต่ความว่างเปล่าประมาณนี้นะ เอาล่ะนะครับพอเกินไปเยอะก็จะไม่ดีนะก็เนื่องเวลาก็มันน้อยนะครับผมจะใช้เวลาน้อยๆนะ อ่าเป็นมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดเล่มนี้นะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับเป็นมีดยุคต้นนะของหลวงพ่อเดิม พูดถึงมีดยุคต้นก็นะครับก็อย่างที่เคยได้เรียนเอาไว้นะครับนะถ้าจะเอาความงดงามจะเอาความสวยงามอาจจะไม่ได้นะครับสู้มีดยุคกลางและมีดยุคปลายไม่ได้แต่ถ้าเอาความใช่ต้องเรียกว่า จัดเต็มนะครับนะถ้าเอาความใช่นะ อ่าเรียกว่าจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เรียนท่านไว้อย่างนี้นะ อ่านี่นะครับนะเป็นมีดด้ามไม้นะครับด้ามเกือบจะผุหมดแล้วแหละนะเกือบจะผุหมดแล้วนะครับนะเป็นไม้เก่านะ อ่าเล่มนี้อาจจะไม่สวยนะครับนะอ่าเป็นไม้ ดูแล้วเป็นไม้คูนนะครับเป็นไม้คูนนะ อ่าส่วนแหมรัดก็จะเป็นเชือกนะครับเป็นเชือกธรรมดานะแต่ก็ถ้ามองเป็นก็จะไม่ธรรมดา อ่าเป็นเชือกที่ได้ผ่านการปลุกเสกนะครับนะเป็นเชือกอาคมว่ากันง่ายๆนะ อ่านะครับนะ ที่สำคัญในเรื่องของพุทธคุณหรือว่าอานุภาพนะครับนะไม่ได้ลดน้อยถอยลงแม้แต่นิดเดียวนี่นะ อ่าข้อเนื่องจากว่าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมที่ท่านได้ทำการปลุกเสกนะครับเอาไว้มาเป็นอย่างดีนะนี่ด้ามก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะ อ่าเหมือนกับเป็นลายนะครับนะแต่เป็นลายไม้คูนนะ อ่านี่นะครับนะ โอเคนะครับพอชมในส่วนของภายนอกนะครับส่วนภายนอกเสร็จแล้วก็นะเดี๋ยวผมจะ ซูมให้ท่านเห็นนะครับทุกอนูทุกเส้นนะ อ่านี่นะครับนะเส้นลายไม้อะไรต่างๆนะนี่ก็ เรียกว่าพอสมควรในเรื่องของความเก่านะครับนะ อ่านะครับพอดูในเรื่องของภายในนะครับอ่ามาดูในเรื่องของภายนอกก็มาดูในส่วนของภายในนะ อ่าเป็นเสมาใบโพเต็มใบนะครับนะมีดเล่มนี้นะเป็นเสมาใบโพเต็มใบแล้วก็เป็นศิลปะของ ช่างชาวบ้านนะครับนะมองผิวเผินคิดว่าเป็นช่างสอนมั่งเป็นช่างชิมมั่งอะไรต่างๆพวกนี้นะ อ่าเราก็อย่าไปตีรวมนะครับนะอย่าไปเหมารวมนะอันนี้ก็จะเป็นศิลปะของช่างชาวบ้านนะ อ่านี่นะครับที่สำคัญนั้นท่านลองดูคราบไคลนะครับเต็มไปด้วย ความเก่าเต็มไปด้วยความเป็นธรรมชาตินะอ่าสำหรับมีดเล่มนี้นะครับนะ เป็นมีดขนาดพกพานะครับนะเป็นมีดขนาดพกพาเฉพาะใบนะครับเฉพาะใบของมีดเล่มนี้ก็ ก็อยู่ที่ห้านิ้วนะครับเฉพาะใบนะอยู่ที่ห้านิ้วนะครับนะรวมด้ามฝักเก้านิ้วเป๊ะพอดีเลยนะเป็นมีดเป็นพิมพ์นิยม นะครับเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ที่ผู้คน หามากที่สุดนะครับนะโดยเฉพาะมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมนะ เมื่อสักครู่นี้ผมก็ให้ท่านได้ชมในส่วนของภายนอกไปแล้วทีนี้พอดึง ใบออกมาเสร็จก็จะให้ท่านชมในส่วนของภายในของฝักนะครับนะ ไหนๆดูกันแล้วก็ดูให้ทุกซอกทุกมุมนะ ดูให้เห็นทุกจุดนะครับเราไม่มีปิดบังกันเราไม่มีหมกเม็ดกันนะ ต้องการที่จะให้ท่านได้ศึกษาแล้วก็ได้เรียนรู้ธรรมชาตินะครับแล้วก็ความเป็นจริงของมีดแต่ละเล่มนะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ หลักๆเลยต้องการมาให้ท่านได้ศึกษานะครับหลักๆเลยต้องการให้ท่านได้เข้ามาเรียนรู้นะครับ ในมีดแต่ละยุคแต่ละสมัยนะ ถ้าพูดถึงมีดยุคต้นนะครับก็อายุเป็นร้อยปี นะ อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับนะ สร้างตั้งแต่ปีสองสี่ห้าศูนย์นะ ไปถึงสองสี่เจ็ดศูนย์นะประมาณนั้นเลยนะครับนะ เรียกว่าท่านลองบวกลบคูณหารดูได้นะครับนะไม่ใช่จะมาพูดกันลอยๆนะพูดเล่นๆนะแต่ผมก็ได้ เรียนเอาไว้ในหลายๆคลิปหลายๆวิดีโอนะครับนะแล้วล่ะนะ ก็พยายามที่จะมาตอกย้ำนะครับในเรื่องเดิมๆอยู่นะเป็นประจำว่ากันง่ายจริงๆมีดไม่มีอะไรเยอะนะครับนะ อ่าไม่ไม่ไม่ต้องไปสับสนอะไรนะ อ่าก็คือในส่วนของอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับนะถ้าพูดถึงมีดหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะมี ด้วยกันสามยุคใหญ่ๆนะครับอย่างยุคที่หนึ่งนี่ก็สร้างเมื่อปีนะเริ่มสร้างเมื่อปีสองสี่ห้าศูนย์ถึงสองสี่เจ็ดศูนย์นี่คือเป็นมีดยุคที่หนึ่งนะอันนี้ผมก็เรียนเอาไว้นะครับ นะถ้าคนรู้จักยุคแล้วรู้จักอ่าเขาเรียกว่านะครับนะ อายุอานามแล้วเนี่ยก็ก็จะทำให้ก็คือเรา วิเคราะห์แล้วก็ดูได้ง่ายขึ้นว่ากันง่ายนะอันนี้ก็เรียนท่านไว้เดี๋ยวผมขออนุญาตก็จะวางนะครับในส่วนของ ฝักเอาไว้ก่อนนะครับนะทีนี้เราก็มาไล่ดูในส่วนของ ภายในนะครับก็หมายถึงใบนะ อ่านะครับหลักๆเลยในการที่ผมทำคลิปทำวิดีโอนะครับนะหลักๆเลยก็อยากจะโฟกัสอยากจะซูมให้ท่านได้เห็นรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดของใบมีดก็ดีของฝักก็ดีของด้ามก็ดีนะ อ่าสามส่วนใหญ่ๆนี้สำคัญมากนะครับนะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากๆนะ ใบดูแล้วเป็นไงนะครับทันยุคทันสมัยหรือเปล่านะอ่าเก่านะครับนะ อ่าตามหลักเกณฑ์นะครับนะ ตามยุคตามสมัยหรือไม่ประมาณนี้นะ ก็ศึกษาความเก่าศึกษาความเป็นธรรมชาติศึกษาความเป็นจริงนะ อ่านี่นะครับผมพยายามจะหมุนนะครับนะทั้งสองด้านให้ท่านได้ชมนะ อ่าที่ท่านเห็นอยู่ก็ล้วนแต่ว่านะครับนะก็คือเป็นคราบไคลนะ ถ้ามองด้วยตาเปล่าก็เรียกว่ามีดเล่มนี้นะครับก็จะสะอาดสะอ้านนะแต่นี้พยายามซูมให้ท่านเห็นเนื้อในนะ อ่าเป็นคราบไคลซึมจากภายในสู่ภายนอกอันนี้ก็จะเป็นคราบไคลที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ นะอ่าเหมือนตะไคร่น้ำอย่างนี้นะครับนะก็เรียกว่าออกเขียวๆนะครับนะออกเขียวๆแต่ว่า อ่า นี่ก็จะมีสนิมเป็น อ่า เล็กๆนะครับเล็กๆอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็เอามาให้ท่านได้ ค่อยๆพิจารณาค่อยๆศึกษาก็คือไปด้วยกันนะ อ่านี่นะครับก็อย่างที่ดูนะครับอย่างที่เห็นดูนะนี่ก็พยายามจะ ให้ท่านได้นี่นะครับนะได้ ดูนะการซ้อร่องนะครับก็จะบ่งบอกถึงการซ้อร่องด้วยมือนะเราสังเกตดูว่ามันจะเป็นคลื่นนะครับเป็นหยักๆอยู่นะ ตรงใบมีดนี้นะครับตรงใบมีดนี้นะ อ่านี่นะครับนะที่สำคัญก็คือเสมาใบโพแบบนี้ก็เป็นเสมาใบโพแบบโบราณนะครับนะเป็นเสมาใบโพเต็มใบที่ หาชมกันได้ยากเลยทีเดียวนะ อ่านี่นะครับพยายามจะนะส่วนสันมีดก็เรียกว่าหนานะครับนะ อ่าโดยมาตรฐานสันมีดเนี่ยนะครับถ้าเป็นมีดใหญ่เนี่ยก็อยู่ประมาณห้ามิลนะแต่ถ้าเป็นมีดเล็กก็จะลดตามอัตราส่วนลงมานะ อ่าประมาณนั้นเลยนะครับนะก็เรียนกันตรงๆแบบนี้นะที่มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับก็เรียกว่าเต็มไปด้วย คราบไคลนะ เต็มไปด้วย มนต์เสน่ห์เต็มไปด้วยความเข้มขลังนะ นี่นะครับร่องเลือดก็จะเซาะอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับก็เป็นใช้มือนะไม่ใช่ใช้เครื่องนะครับ ความไม่สม่ำเสมอมันก็จะเกิดขึ้นอันนี้เขาเรียกความเป็นธรรมชาตินะอะไรที่ใช้คนตอกอะไรที่ใช้คนทำนะครับนะ ก็จะไม่เหมือนเครื่องนะ แนวการซ้อร่องอะไรต่างๆนะครับท่านก็ผมว่าคนไม่ต้องเก่งนะครับแต่ก็ดูได้นะ ขอให้ดุลมีดุลพินิจแล้วก็มีเซนส์นะครับต่างๆวันนี้ก็ลอง ค่อยๆพินิจพิจารณาดูนะ อ่านะครับขออย่างเดียวให้มีความเชื่อมั่นนะครับในตัวท่านเองนะ อ่าบางท่านเนี่ยถ้าเกิดว่าต้องการที่จะนะครับนะหามีดสักเล่มหนึ่งอะไรต่างๆวันนี้บางท่านก็ อ่าเขาเรียกว่าไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะ อ่าก็ไปเที่ยวก๊อปมีดคนโน้นทีคนนี้ทีนะครับไปถามคนโน้นคนนี้ทีอะไรต่างๆวันนี้นะครับนะการถามเป็นเรื่องที่ดีนะการปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าท่านต้องระวังด้วย นะการปรึกษาคนหลายๆคนไม่ใช่จะเรื่องดีนะครับนะ ทำไมถึงเรียกว่าอย่างนั้นเนี่ยก็คือ เราก็ต้องเข้าใจธรรมชาตินะครับคงยากที่หลายๆคนจะเห็นตรงกันจะเห็นเหมือนกันจะคิดเหมือนกันประมาณนี้นะ ก็ไม่รู้ถ้าเกินหนึ่งคนขึ้นไปเนี่ยก็เกิดความเขาเรียกว่า ต่างมุมมองแล้ว นะครับนะบางคนก็มองว่าใช่บางคนก็มองไม่ใช่มันก็มีสองคำตอบนั่นแหละนะ คือมองเห็นคนละมุมนะ เหมือนกับเรามองเลขหกนะครับนะถ้าคนมองด้านหน้าก็จะเป็นเลขหกถ้ามองด้านหลังก็จะเป็นเลขเก้านะบางคนก็หาข้อสรุปไม่ได้ก็เถียงกันอยู่นะ อ่านะครับนะคือมันมองคนละมุมเนี่ยมันก็เห็นคนละอย่างเข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปคาดหวังนะครับว่าคนอื่นนั้นจะเห็นเหมือนท่านจะคิดเหมือนท่านจะทำเหมือนท่านนะ เป็นอันว่าถ้าท่านต้องการที่จะมีไว้ในครอบครองนะครับนะผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจคนที่ใช่ที่สุดก็คือตัวท่านเองนะไม่ใช่ใครนะครับนะแม้กระทั่งตัวผมเองนะ อ่านะครับถ้ามาถามผมเนี่ยก็นั่นแหละก็มีดแต่เล่มมันผ่านการคัดเลือกนะมาจากตัวผมแล้วนะครับถ้ามีดไม่ดีคงไม่คัดมาคงไม่คงไม่เช่ามานะครับนะประมาณนี้นะ อ่าแต่พอมาถึงท่านแล้วเนี่ยมันก็คนละมุมมองนะครับนะ อ่าสิบเล่มท่านอาจจะชอบเล่มเดียวก็ได้นะประมาณนี้นะครับไม่ใช่ว่าจะไปชอบทั้งสิบเล่มนะ ส่วนเล่มที่เก้าเล่มที่แปดเล่มที่เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับนะ มันก็มีเจ้าของนะครับนะทั้งหมดมีเจ้าของหมดเพราะว่าทำไมถึงเรียกว่ามีเจ้าของหมดนะครับเพราะคนชอบไม่เหมือนกันนะเห็นไม่เหมือนกันเอาง่ายๆนะ อ่านะครับนะมันเห็นไม่เหมือนกันอันนี้คือธรรมชาตินะต้องต้องเข้าใจในเรื่องธรรมชาตินะครับเราจะสบายใจมากเลยนะประมาณนี้ประมาณนี้นะ ก็เป็นอันว่านั่นแหละครับถ้าเกิดว่าดูแล้วนะครับแม้กระทั่งคำพูดของผมเองนี่ก็นะ อ่าถ้าพูดแล้วมันเป็นสองแง่สองง่ามนะครับนะก็พูดแล้วฟังแล้วมีข้อสงสัยก็ให้โทรมานะครับนะ อ่าติดตรงไหนให้ถามตรงนั้นนะครับนะติดตรงไหนก็เคลียร์ตรงนั้นนะอันนี้จะทำให้ท่านเนี่ยก็คือเข้าใจแล้วเก่งนะ อ่าเก่งเร็วมากเลยนะครับนะให้โทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะ อ่าเบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกโทรมาได้เลยนะครับนะโทรมาได้เลยนะ อ่าเวลาผมนำเอามีดมาทำคลิปทำวิดีโอนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะเล่าเรื่องแล้วก็จะแชร์ไปไป ไปของผมเรื่อยนะแต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยก็อยากจะให้ท่านนั้นนะครับนะสำหรับผู้ที่เข้ามาศึกษาเรียนรู้ต้อง ท่านต้องโฟกัสไปที่ใบมีดไปที่ตัวมีดว่ากันง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นใบของมีดจะเป็นด้ามของมีดจะเป็นฝักของมีดก็ดีนะครับนะ อ่าพ่อมีดนี่ก็คือจะเป็นเปรียบเสมือนอาจารย์ใหญ่นะจะเป็นผู้ที่บอกและชี้แนะนะครับตัวท่านได้ดีที่สุดนะครับคงไม่ใช่ผู้พูด เพราะนั้นผู้พูดนี้จะพูดให้ดีแค่ไหนอย่างไรพูดได้หมดนะครับแต่เมื่อพูดไปแล้วของไม่ใช่มีดไม่ใช่อะไรต่างๆพวกนี้มันก็จะไปเป็นประโยชน์อะไรนะพูดไปก็แค่นั้นเองนะ อ่านะครับเป็นนั้นว่านำมีดทุกเล่มนะครับนะ ที่ผมมาทำคลิปทำวิดีโอนี่ต้องการมาให้ท่านได้รับชมก่อนนะ อ่านะครับเพียงแต่ว่าชมแล้วท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็นั่นแหละนะครับก็ให้โทรเข้ามาเคลียร์กันโทรเข้ามาคุยกันนะ ได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ โทรเข้ามาได้เลยนะครับผมต้องการให้ท่านติดนะครับเมื่อติดแล้ว ก็โทรเข้ามานะ อ่าก็คือโทรเข้ามาที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร นะครับให้ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันนะได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนี่แหละ นะเบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับโทรเข้ามาพูดคุยกันได้ทุกๆวันนะครับเบอร์ผมเปิดทุกวันนั่นแหละนะ เอาล่ะพอในดูส่วนของใบเสร็จปั๊บเราก็มาดูในส่วนของกันนะครับส่วนกันนี้ก็จะเป็นโลหะนะครับนะผสมกับแปะตั้ง นะตรงนี้นะครับนะก็จะเป็นจุดหนึ่งที่รวบรวมนะครับนะมวลสารสำคัญทั้งหมดนะครับเอาไว้บนกันรัดมีดนะ เมื่อบรรจุมวลสารที่สำคัญเข้าไปเสร็จก็จะปิดด้วยข้างนี่นะครับนะปิดด้วยข้างทั้งสองด้านนี่นะเรียกว่าแน่นปึ๊กนะครับสำหรับมีดเล่มนี้นะ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับในขณะนี้นี่นะครับนะเป็นมีดที่ ยุคต้นนะครับนะด้ามไม้ฝักไม้ของหลวงพ่อเดิมเป็นมีดที่เรียกว่าหาดูได้ยากนะครับนะหากันได้ยากเลยทีเดียวนะ ส่วนด้านนี้นะครับนะเป็นส่วนของด้ามนะครับด้ามก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับเป็นไม้คูณเก่ามากๆนะครับนะเป็นไม้คูณเก่ามากๆนี่ก็ เอามาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับนะ จากถึงความเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้นะ อ่านี่นะครับนี่ดูด้ามก็เรียกว่านะครับผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะมีดเล่มนี้นะ อ่านะครับเป็นมีดที่มีประวัติความเป็นมาค่อนข้างดีมากนะอย่างที่ผมบอกนะครับถ้ามีดยุคต้นนั้นเอาความสวย สู้มีดยุคกลางและมีดยุคปลายไม่ได้แต่ถ้าเอาความใช่ต้องเรียกว่า จัดเต็มนะครับนะในเรื่องของพุทธคุณก็ดีหรือว่าอานุภาพต่างๆก็ดีนะครับนะอย่าไปมองที่ อ่าเขาเรียกว่า เอาที่ภาพนะครับนะเอาที่เอาความใช่ดีกว่านะ ถ้าเราไปติดที่ภาพหรือไปติดที่เขาเรียกว่าวัสดุนะครับต่างๆนี่ท่านอาจจะสูญเสียโอกาสนะดีๆไปประมาณนี้นะ แต่ถ้าเราคิดว่า เราบูชาแล้วเราต้องการไปใช้นะครับนะนั่นแหละครับคุ้มค่าเลยทีเดียวนะ สำหรับมีดยุคต้นนะครับนะก็เรียกว่าเป็นมีดที่ถ้าเอาความสวยนะครับมันก็จะสู้มีดยุคกลางและมีดยุคปลายไม่ได้แต่ถ้าเอาความใช่นั้น ผมก็ยังยืนยันอยู่นะครับว่า จัดเต็มนะจัดเต็มในเรื่องของพุทธคุณและอานุภาพนะครับนะก็เรียกว่า หาไม่ได้อีกแล้วหาไม่ได้อีกแล้วครับในเรื่องของอานุภาพนะครับนะ บางท่านก็สอบถามผมเข้ามาอาจารย์ Nakarin อยากจะมีสักเล่มแต่มีแล้วจะไปใช้ทางด้านไหนประมาณนี้นะครับนะมีหลวงพ่อเดิมง่ายๆนะครับนะหนึ่งก็คือมีพกพาติดตัวเพื่อที่จะป้องกันสอง มีไว้เพื่อที่จะไปช่วยเหลือผู้คนนะไปรักษาคนเอางี้ดีกว่าขึ้นต้นด้วยมีดลงท้ายด้วยหมอนะครับนะหมอก็มีที่ก็คือรักษาคนช่วยคนนะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับนะ อ่าง่ายๆนะนั่นแหละครับถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนอย่างไรก็โทรมานะที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก โทรเข้ามาได้เลยนะครับในทุกๆคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะยกเว้นคำถามเดียวและคำตอบเดียวนั่นก็คือในเรื่องของเก๊แท้เท่านั้น นะก็เอาล่ะนะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมก็ใช้เวลามา ยี่สิบเจ็ด กับ สิบสี่ วินาทีนะครับนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งสำหรับท่าน ใหม่ๆนะครับหรือว่าท่านเก่าๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะ เขาเรียกว่าและเป็นกำลังใจกันมาโดยตลอดนะครับนะ เพียงแต่ชมแล้วนะครับก็หากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในแต่ละวิดีโอนะครับนะดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ ที่สำคัญเข้ามาช่วยกันทำการเผยแพร่และก็เข้ามาเชิดชูบูชาบารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับนะเกี่ยวกับวัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางของท่านนะ ที่ท่านได้เขาเรียกว่าบรรจงสร้างนะครับเพื่อที่จะให้เป็นมรดกของ พวกเรานี่แหละนะครับนะหรือว่าลูกๆหลานๆนะครับนะในรุ่นต่อๆไปนะ ก็บางท่านเด็กรุ่นใหม่ก็อาจจะยังไม่ได้ทราบเกี่ยวกับ เครื่องรางหรือว่ามีดเทพศาสตรานะครับของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรา นะแต่ถ้าเรามาทำอย่างนี้นะครับนะคนที่เขา มีใจรักมีใจชอบนะครับทางด้านเครื่องรางก็นั่นแหละครับเขาก็จะได้เข้ามานะครับค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันนะ นะโอเคนะครับสำหรับท่านที่ใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรห้ามเก็บปัญหาห้าม เอาข้อสงสัยนะครับพกกลับไปบ้านเด็ดขาดนะ ให้ท่านกดมาถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะในทุกๆคำถามนั้น ผม Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ